ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมครูเดียใน channel จารย์เดียนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวหลักสูตร เผื่อว่าพี่ๆท่านใดอยากจะนำไปฝึกซ้อมนะครับ ก่อนที่จะถึงวันจริง ส่วนตัวผมก็เตรียมตัวเต็มที่จริงๆ ก็ประมาณ 1 เดือนนะครับ ไปทดสอบยิงที่สนามซ้อมเล็กๆน้อยๆครับ ส่วนมากก็จะเป็นการ dry fire ที่บ้านมากกว่านะครับ แล้วก็จินตนาการตามคลิปวิดีโอใน YouTube นะครับที่มีพี่หลายๆท่านนะครับทำคลิปเอาไว้นะครับ หลักสูตรนี้นะครับเป็นหลักสูตร Combat Course of Provincial Police Region 4 หรือว่าเป็นหลักสูตรการยิงปืนพกระบบต่อสู้ของตำรวจภูธรภาค 4 นะครับ รุ่นที่ผมอบรมมาล่าสุดก็คือเป็นรุ่นที่ 3 แล้วนะครับ หลักสูตรนี้หลังจากที่ยิงทดสอบจะได้รับเหรียญคุณวุฒินะครับ ถ้าท่านสามารถทำคะแนนได้ถึงตามเกณฑ์ที่เขากำหนดให้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ไม่ได้เหรียญนะครับ เหรียญทองแดง เหรียญเงิน แล้วก็เหรียญทองนะครับ อาจจะมีเหรียญทองพิเศษนะครับ หรือว่าเหรียญทอง 100%นะครับ ใครที่ทำได้ 100% ก็จะมีชื่อสลักติดที่สนามยิงปืนตำรวจภูธรภาค 4 นะครับ ส่วนตัวผมก็ยังไม่เคยนะครับ ยังไม่เคย <laughs> ได้ถึง 100% นะครับ ก็สูงสุดที่ผมได้คือ 99% นะครับ ท่านใดเป็นข้าราชการเป็นเจ้าหน้าที่ก็สามารถนำไปติดประดับที่ชุดได้นะครับ เป็นชลบเป็นอปพรเนี่ยโหถ้าเอาเหรียญยิงปืนไปติดเท่ๆ มันก็ทำให้รู้สึกภาคภูมิใจนะครับ ที่ได้ติดเหรียญยิงปืนนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่เท่ด้วยนะครับผม หลักสูตรนี้นะครับ ตอนที่ผมอบรมนะครับ ทางสนามยิงปืนเขาจะจัดในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ ปีละครั้ง หรือถ้าเต็มแม็กจริงๆเนี่ยน่าจะประมาณ 2 ครั้งต่อปีนะครับ ท่านก็ต้องไปติดตามที่แฟนเพจสนามยิงปืนตำรวจภูธรภาค 4 นะครับ ค่าอบรมนะครับ ก็จะแยกประเภทกัน จะเป็นฝั่งของปืนแบบแมกกาซีนนะครับ แล้วก็ในส่วนของปืนลูกโม่นะครับ ต้องแบ่งกันอบรม ท่านจะสามารถเลือกได้แค่ประเภทใดประเภทหนึ่งเท่านั้นนะครับในการอบรม ราคาค่าอบรมอยู่ที่ 4,500 บาท ไม่รวมกระสุนที่ใช้ฝึก 100 นัดนะครับ ท่านอาจจะเตรียมมาเองหรือว่าไปซื้อที่สนามก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นกระสุนประเภทอื่นที่ทางสนามไม่มีท่านจะต้องเตรียมมาเองนะครับ แต่เขาจะกำหนดอยู่ว่ากระสุนจะต้องไม่เกินขนาดเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ก็ ไปติดตามกติกากัน หรือว่าไปซื้อที่สนามนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นถ้าเป็นแมกกาซีนก็จะมี 9 มม. .45 ACP อย่างเงี้ยนะครับ ไม่เคยเห็นใครเอา.22 ปืนสั้นไปยิงนะครับ แล้วก็ปืนลูกโม่ก็จะเป็น.38 Special นะครับ หรือ.357 แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็น.38 คงไม่มีใครเอา.44 แมกนัมมายิง <laughs> เพราะว่ามันอาจจะแบบไม่ทันเวลานะครับ เพราะว่าแรง recoil มันอาจจะสูงนะครับทำให้ยิงซ้ำนัดต่อไปได้ช้าลงนะครับผม เมื่อท่านอบรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเภทลูกโม่หรือประเภทแมกกาซีน อบรมเสร็จปุ๊บ ท่านก็สามารถไปยิงปรับวุฒิได้นะครับ หรือว่าท่านใดที่เคยทดสอบหรือเคยอบรมมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่พึงพอใจวุฒิที่ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ปีที่แล้วท่านอาจจะได้เหรียญเงินเหรียญทองแดงเนี่ยนะครับ ปีนี้จะมาปรับขึ้นให้เป็นเหรียญทองนะครับ ท่านก็สามารถสมัครได้เลยนะครับ สมัครลงประเภทนั้นๆได้เลย ค่าปรับจะอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ ปรับวุฒิปรับเลื่อนวุฒินะครับ จากทองเป็นทอง 100%เงี้ยนะครับ ท่านก็สามารถที่จะลงได้นะครับผมก็ไปในวันที่ 3 เลยนะครับ อบรมทั้งหมด 3 วันนะครับ วันที่ 1 วันที่2เนี่ยอบรมเต็มๆ แล้วก็มีการฝึกปฏิบัติด้วยนะครับ ส่วนวันที่ 3 วันสุดท้ายเนี่ยนะครับจะเป็นวันของการปรับวุฒินะครับ คนที่ไปปรับวุฒิเนี่ยก็ไปวันสุดท้ายเลยนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่เคยอบรมก็ไปอบรมวันแรกกับวันที่ 2 ก่อนนะครับ ถ้าไม่พึงพอใจก็สามารถไปปรับวุฒิวันที่ 3 ได้นะครับ รวมอยู่ใน 4,500 บาทนี้แล้วนะครับ คราวนี้เขารับจำนวนจำกัดนะครับเขาจะรับเพียง 30 ที่นั่งเท่านั้นนะครับ ส่วนของปรับวุฒินี้ไม่จำกัดนะครับ อบรมนะครับได้ครั้งละ 30 ท่านเท่านั้นนะครับ สามารถไปติดต่อหรือว่าแอดไลน์กลุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ แอดไลน์กลุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ ท่านสามารถที่จะสแกนแล้วก็เข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์กลุ่มนะครับ ก็จะมีแอดมินมาตอบให้นะครับครูจีโอครูนัทเนี่ยนะครับ เขาจะเข้ามาตอบคำถามให้นะครับผม คราวนี้มาดูนะครับ มันก็เป็นหลักสูตรนะครับ ท่านจะต้องเตรียมความพร้อมนะครับ อะไรบ้าง ก็อันดับแรกก็เตรียมเงินครับ เตรียมเงิน เตรียมข้อมูลนะครับ แล้วก็เตรียมฝึกซ้อมด้วยตัวเอง อย่างผมเนี่ย ถ้าไปรอรับความรู้วันที่อบรมเลยทีเดียวเนี่ย แน่นอนว่าไม่ได้เหรียญทองแน่นอน เราจะต้องศึกษากติกามาอยู่พอสมควรนะครับ ไม่ใช่ว่าไปเอาวันจริงเลยนะครับ เราจะต้องหาความรู้ ผมไม่ได้เป็นมือเทพขนาดนั้นนะครับ ที่จะแบบว่าไปอบรมแล้วก็ยิงได้เหรียญเลยนะครับ จะต้องฝึกซ้อมมาอยู่เต็มๆเลยก็คือ 1 เดือนนะครับ 1 เดือนเต็มๆเลยนะครับ ฝึกที่บ้านนะครับ ฝึกที่บ้านไปที่สนามยิงปืนใกล้เคียงนะครับ เก็บระยะกระสุนว่าเราเล็ง 50 เมตรเนี่ยเราต้องเล็งประมาณไหนนะครับ มันเข้าเป้าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องดูด้วยนะครับผมเปิดประมาณช่วงเดือนสิงหานะครับ ก็เตรียมตัวไว้รอครับ ท่านก็ต้องเลือกว่าท่านจะลงลูกโม่หรือท่านจะลง แบบ magazine ถ้าเป็นแบบ magazine ท่านก็ไปฝึกซ้อมแบบ magazine นะครับใช้กระสุน dry fire ที่บ้านนะครับแล้วก็มาดู ตัวอย่างนะครับที่ผมอันนี้คือลงยิงจริงเลยนะครับคลิปวิดีโอที่ท่านจะเห็นต่อจากนี้นะครับคือ วิดีโอที่ใช้ยิงจริงเลยนะครับก่อนที่จะไปดูการยิงจริงๆนะครับท่านดู เหรียญก่อน นะครับนะเอาเหรียญมายั่วก่อนนะครับผม เกณฑ์คะแนนนะครับสำหรับหลักสูตรยิงปืนระบบต่อสู้ของตำรวจภูธรภาค 4นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ทองพิเศษ 100% นะครับจะได้ที่250คะแนนเต็มนะครับยิงไปทั้งหมด50นัดนะครับ มีชื่อขึ้นบอร์ดสนามยิงปืนนะครับ ถ้าเหรียญทองเฉยๆนะครับไม่ใช่เหรียญทอง 100% ก็จะต้องยิงให้ได้ 96 ถึง 99% หรือ240คะแนนขึ้นไปถึง249คะแนนนะครับถ้าท่านอยากได้เหรียญทองท่านจะต้องยิงให้ได้คะแนนอยู่ในช่วงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเงินนะครับก็จะเป็นช่วงคะแนนอยู่ที่ 86 ถึง 95% นะครับ 95 เป๊ะๆก็ยังไม่ถือว่าได้เหรียญทองนะครับท่านจะได้เพียงเหรียญเงินนะครับ215 ถึง 239 คะแนน นะครับ เหรียญทองแดง นะครับ76 ถึง 85% นะครับคะแนนก็จะอยู่ที่190 ถึง 214 คะแนนนะครับผม มาดูการ ยิงเป้านะครับเป้าก็จะหน้าตาประมาณนี้หุ่นเป็น รูป คนนะครับรูปหล่อเลยนะครับทรงผมรองทรงนะครับ รูปขวดนะครับที่อยู่ตรงกลางนั้น5คะแนนนะครับซึ่ง มันเล็กมากนะครับ ท่านดู ตรงเลข4ด้านล่างนะครับนั่นแหละครับคือถ้าท่านยิงตกต่ำไป ท่านจะไม่ได้5นะครับท่านจะได้เลข4นะครับ ก็ต้องไปซ้อมด้วยว่าอย่าให้กลุ่มกระสุนมันอยู่ข้างล่างมากเกินไป นะครับจะต้องให้อยู่ในรูปขวดนี้เท่านั้นถึงจะได้5คะแนนนะครับ ถัดไปเลยครับ5 4 3นะครับแล้วก็2คือคะแนนที่ต่ำที่สุดนะครับถ้าท่านยิงไปโดนแขนฝั่งทางขวามือนั้นนะครับ อันนั้นคือ2คะแนนนะครับแล้วก็0คะแนนก็คือถึงจะยิงโดนโซนสีดำนะครับแต่ก็ไม่ได้แต้มนะครับรูปร่างหน้าตาของเป้าก็จะประมาณนี้นะครับก็ถือว่ายากนะครับท่านจะต้องไปซ้อม ให้กระสุนมันอยู่ตรงกลางมากที่สุดนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ รูปแบบนะครับลักษณะท่าทางการยิงนะครับก็จะมีตั้งแต่ ระยะ50หลานะครับ50หลานี่ก็จะมี2ท่านะครับ ท่าละ3นัดรวม6นัดนะครับ ลูกโม่ใช้เวลา45วินาที semi-auto ใช้เวลา45วินาทีเช่นเดียวกัน นะครับเวลาก็มีพอสมควรครับท่านสามารถ ยิงประณีตได้นะครับ ลูกโม่สามารถง้างนกยิงได้ในระยะนี้ นะครับ ก็จะเป็นหน้า ท่านั่งคุกเข่ายิงนะครับ ท่านจะต้องวิ่งจากระยะประมาณ 60 หลาไปที่ 50 หลา นะครับ ยิงไปที่เป้า นะครับ มีท่าคุกเข่า ยิงแล้วก็ ยิงไป 3 นัด แล้วก็ท่านอนยิงนะครับผม เวลาของลูกโม่กับ semi-auto จะเท่ากันนะครับ ลูกโม่กับแมกกาซีนจะเท่ากัน
หายใจหน่อยจารย์เดียหายใจหน่อย
เข้าสีระวังขานะครับ เหลือเวลา5วิครับ หมดเวลาครับหยุดยิงลุกขึ้นยืน
จากนั้นนะครับเมื่อยิงเสร็จแล้วก็บรรจุกระสุนไว้รอนะครับ ไปยิงอีก 4 ท่าที่ระยะ 25 หลานะครับทำการยิงท่าละ 3 นัด ท่านั่งยิงข้างที่ถนัดนะครับ ท่ายืนยิงหลังที่กำบังนะครับท่าที่ถนัด แล้วก็เปลี่ยนมือครับเปลี่ยนเป็นมือข้างที่ไม่ถนัด นั่งยิงนะครับเป็น 3 นัด แล้วก็ มือข้างที่ไม่ถนัด ท่านอนยิงอีก 3 นัดนะครับ ลูกโม่ใช้เวลา 40 วินาทีนะครับ แต่ถ้าเป็นปืนแมกกาซีนจะใช้เวลา 1 นาที 30 วินาที ครับ ก็ต้องบริหารจัดการเวลาดีๆ แต่ว่าถ้าลูกโม่ใช้เป็นตัว speed loader นะครับ เวลาจะเท่ากับ semi-auto เลยนะครับ เท่ากับปืนแมกกาซีนเลยนะครับ ก็คือ 1 นาที 30 วิ ถ้าท่านใช้เป็น speed loader บรรจุนะครับ อันนี้คือเขาเผื่อเวลาให้ ลูกโม่ได้ใส่กระสุนนะครับแต่ถ้าท่านใช้ speed load นะครับ เขาจะให้เวลาเท่ากันกับ ปืนแบบแมกกาซีนนะครับ ในส่วนของโซนนี้ นะครับ ส่วนตัวผมถนัดมือขวานะครับ ยิงเสร็จปุ๊บก็สลับไปยิงมือซ้าย นะครับผม
ยิงเสร็จลุกขึ้นยืนครับ
ยิงเสร็จแล้วก็บรรจุกระสุนไว้รอนะครับ ไปยิงที่ระยะ 15 หลา พอเมื่อก่อนมันจะเป็นสัญญาณนกหวีดนะครับ แต่ว่าตอนนี้จะเป็นลักษณะของเป้าพลิกนะครับ ท่านจะต้องสังเกตที่ตัวเป้าเองนะครับ ถ้าเป้าพลิกปุ๊บท่านจะต้องวิ่งไปที่ระยะต่อไปได้เลยนะครับ ระยะต่อไปคือระยะ 15 หลานะครับ ทำการยิงจำนวนทั้งหมด 12 นัดนะครับ ลูกโม่ 25 นัดลูกโม่ใช้เวลา 25 วินาที แล้วก็ semi-auto ใช้เวลา 20 วินาที นะครับ 15 หลานี้ อย่าชะล่าใจนะครับ เพราะว่า ถ้าบางคนเนี่ยชะล่าใจว่าเวลามันจาก 2 ระยะเมื่อกี้เวลามันเยอะใช่ไหมครับ ส่วนเวลาของ 15 หลาเนี่ยมันจะน้อยมากนะครับ แค่ 20 วิท่านจะต้องยิง 12 นัด นะครับ อันนี้ก็ต้องไปฝึกซ้อมให้ดี นะครับ มันต้องเปลี่ยนแมกกาซีนด้วยนะครับ ยิงไป แม็กแรก 6 นัดนะครับ เปลี่ยนแมกกาซีน ยิงแม็กที่2นะครับ 6 นัด แบบนี้ เมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะ ระยะ 50 หลาไม่ได้ ระยะ 50 หลาไม่ต้องเปลี่ยนแมกกาซีนนะครับ ใช้แมกกาซีนเดียว แต่ระยะ 25 เนี่ย ขณะที่ท่านเปลี่ยนมือนะครับ จากข้างที่ถนัดไปข้างที่ไม่ถนัด ท่านจะต้องเปลี่ยนแมกกาซีนด้วยนะครับ แมกกาซีนละ 6 นัด เช่นเดียวกัน ถ้าเป็นลูกโม่ก็โม่ละ 6 นัดนะครับ แล้วก็ที่ระยะ 15 หลาก็ยิงข้างที่ถนัดครับ แต่ว่ามันจะเสียเวลาตอนเปลี่ยนแมกกาซีน ท่านจะต้องบริหารจัดการแมกกาซีนให้ไวนะครับ ระยะ 10 หลาก็เช่นกันครับ อันนี้จะลดจำนวนกระสุนลงไปอีก 2 นัดนะครับ แต่เวลาจะเร็วขึ้น ครับ จากเมื่อกี้ 15 หลายิง 20 วินาที 12 นัดนะครับ แต่ถ้าเป็นระยะ 10 หลาเนี่ยยิงแม็กละ 5 นัดนะครับ ใช้ทั้งหมด 2 แมกกาซีนแม็กละ 5 นัด ถ้าเป็นลูกโม่ก็บรรจุไว้โม่ละ 5 นัดนะครับ ต่อไปที่ระยะ 7 หลาครับ อันนี้เวลาเท่ากันนะครับ เวลาเท่ากันกับ10 หลานะครับ อันนี้ก็ง่ายๆครับ ยิงเอาความสะใจ นะครับ แต่ว่าก็ต้องควบคุมการเดินไกให้ดีนะครับผม ถ้าท่านใดแบบ ชะล่าใจไปกระตุกไกหรือเผลอกระตุกไกตอนระยะ 7 หลาเนี่ยพลาดก็มีนะครับ แล้วก็ เรื่องเวลาด้วยนะครับ มัวแต่ชะล่าใจเป่าพลิกปุ๊บเนี่ยท่านยิงไม่ทันก็คือคะแนนนั้นก็หายไปโดยปริยายนะครับผม โอเคนะครับ ประมาณนี้ผมพูดไปแล้วก็ยกตัวอย่างไปโอเคนะครับ ถ้าท่านใดแบบอยากสอบถามเพิ่มเติม นะครับ สามารถเข้าไปที่เพจเข้าไปที่ไลน์กลุ่มนะครับ ของสนามยิงปืนตำรวจภูธรภาค 4นะครับ จะมีแอดมินคอยตอบให้อยู่ครับผมก็มาประชาสัมพันธ์ประมาณนี้นะครับ เอาไว้ฝึกซ้อมนะครับ หรือว่าอยากจะสอบถามว่าผมฝึกซ้อมยังไงอะไรยังไงก็สามารถ ทักมาที่แฟนเพจนะครับ แล้วผมก็จะแนะนำวิธีการฝึกซ้อมให้ทุกท่านนะครับ ก็ ขอให้โชคดีครับผม เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมอาจจะเข้าไปปรับวุฒินะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามยิงปืน ได้เลยนะครับ ในช่วงเวลาที่เขาเปิดรับสมัครแล้วก็ให้ไปทดสอบนะครับผมโอเคครับ อย่าลืมนะครับ อดทนต่อความเจ็บใจยกมือไหว้ให้ไวกว่าชักปืนสำหรับวันนี้channel จารย์เดียวต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
หายใจหน่อยจารย์เดียหายใจหน่อย
ช่องสี่ระวังขานะครับ เหลือเวลา5วิครับ หมดเวลาครับหยุดยิงลุกขึ้นยืน1 นาที อีก30 วินาที
ยิงเสร็จลุกขึ้นยืนครับ
หมดเวลาครับ ลุกขึ้น